ข้อความจากพระสุตตันตปิฎก ขุททกนิกายปฏิสัมภิทามรรค ญาณกถา สุตตมยญาณนิเทศ ทุกขสัจจาธินิเทศ ข้อ แปดสิบสอง ในทุกขอริยสัจนั้น ความประจวบกับสังขารหรือสัตว์อันไม่เป็นที่รักเป็นทุกข์เป็นไฉน ในโลกนี้ สังขารเหล่าใด คือ รูปเสียง กลิ่นรส โผฏฐัพพะ อันไม่น่าปรารถนา ไม่น่าใคร่ ไม่น่าพอใจ ย่อมมีแก่บุคคลนั้น หรือสัตว์เหล่าใด เป็นผู้ไม่หวังประโยชน์ ไม่หวังความเกื้อกูล ไม่หวังความสบาย ไม่หวังความปลอดโปร่งจากโยคะกิเลส แก่บุคคลนั้น การไปร่วมกัน การมาร่วมกัน การอยู่ร่วมกัน การทำกิจร่วมกัน กับสังขารหรือสัตว์เหล่านั้นอันใด นี้เรียกว่า ความประจวบกับสังขารหรือสัตว์อันไม่เป็นที่รักเป็นทุกข์ ในทุกขอริยสัจนั้น ความพลัดพรากจากสังขารหรือสัตว์อันเป็นที่รักเป็นทุกข์เป็นไฉน ในโลกนี้ สังขารเหล่าใดคือ รูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะอันน่าปรารถนา น่าใคร่น่าพอใจ ย่อมมีแก่บุคคลนั้น หรือสัตว์เหล่าใด คือ มารดาบิดา พี่ชายน้องชาย พี่หญิงน้องหญิง มิตร พวกพ้อง ญาติ หรือสาโลหิต เป็นผู้หวังประโยชน์ หวังความเกื้อกูล หวังความสบาย หวังความปลอดโปร่งจากโยคะกิเลส แก่บุคคลนั้น การไม่ได้ไปร่วมกัน การไม่ได้มาร่วมกัน การไม่ได้อยู่ร่วมกัน การไม่ได้ทำกิจร่วมกัน กับสังขารหรือสัตว์เหล่านั้นอันใด นี้เรียกว่าความพลัดพรากจากสังขารหรือสัตว์อันเป็นที่รักเป็นทุกข์ ในทุกขอริยสัจนั้น ความไม่ได้สมปรารถนาเป็นทุกข์เป็นไฉน สัตว์ทั้งหลายมีชาติเป็นธรรมดา มีความปรารถนาเกิดขึ้นอย่างนี้ว่า โอ๋หนอ ขอเราทั้งหลายอย่ามีชาติเป็นธรรมดา และชาติอย่ามาถึงแก่เราทั้งหลายเลย ข้อนี้อันสัตว์ทั้งหลายไม่พึงได้ตามความปรารถนา แม้ความปรารถนาสิ่งใดไม่ได้สิ่งนั้น นี้ก็เป็นทุกข์ สัตว์ทั้งหลายมีชราเป็นธรรมดา และอื่นๆ สัตว์ทั้งหลายมีพยาธิเป็นธรรมดา และอื่นๆ สัตว์ทั้งหลายมีมรณะเป็นธรรมดา และอื่นๆ สัตว์ทั้งหลายมีโสกะปริเทวะทุกขโทมนัสและอุปายาสเป็นธรรมดา มีความปรารถนาเกิดขึ้นอย่างนี้ว่า โอ๋หนอ ขอเราทั้งหลาย อย่าพึงมีโสกะปริเทวะทุกขโทมนัสและอุปายาสเป็นธรรมดา และโสกะปริเทวะทุกขโทมนัสและอุปายาสอย่ามาถึงแก่เราทั้งหลายเลย ข้อนี้อันสัตว์ทั้งหลายไม่พึงได้ตามความปรารถนา แม้นี้ก็ชื่อว่าความไม่ได้สมปรารถนาเป็นทุกข์ ในทุกขอริยสัจนั้นโดยย่อ อุปาทานขันธ์ห้าเป็นทุกข์เป็นไฉนคือ อุปาทานขันธ์คือรูป อุปาทานขันธ์คือเวทนา อุปาทานขันธ์คือสัญญา อุปาทานขันธ์คือสังขาร อุปาทานขันธ์คือวิญญาณ เหล่านี้เรียกว่าโดยย่อ อุปาทานขันธ์ห้าเป็นทุกข์ นี้เรียกว่าทุกขอริยสัจ
พระอรรถกถาจารย์ได้อธิบายทุกขาริยสัจต่อจากครั้งที่แล้ว โดยมีข้อความดังต่อไปนี้
ข้อความในสัทธัมมปกาสินี อรรถกถาขุททกนิกายปฏิสัมภิทามรรค อรรถกถาญาณกถา สุตตมยญาณนิเทศ ทุกขสัจจานิเทศ แปดสิบสอง พึงทราบวินิจฉัยในอัปปิยสัมปโยคานิเทศดังต่อไปนี้ คำว่าในโลกนี้ได้แก่ในโลกนี้ คำว่าอันไม่น่าปรารถนา ได้แก่อันไม่น่าแสวงหา จะแสวงหาก็ตาม ไม่แสวงหาก็ตามจงยกไว้ คำนี้เป็นชื่อของอารมณ์ที่ไม่น่าพอใจ ชื่อว่าไม่น่าใคร่ เพราะอาจว่าไม่ก้าวเข้าไปในใจ ชื่อว่าไม่น่าพอใจ เพราะอาจว่าไม่เอิบอิ่มในใจ หรือไม่ทำใจให้เจริญ คำว่ารูปเป็นต้น เป็นคำแสดงถึงสภาวะของสังขารเหล่านั้น ชื่อว่าไม่หวังประโยชน์ เพราะอาจว่าหวัง คือ ปรารถนาสิ่งไม่เป็นประโยชน์ ชื่อว่าไม่หวังความเกื้อกูล เพราะอาจว่าหวัง คือปรารถนาสิ่งไม่เกื้อกูล ชื่อว่าไม่หวังความสบาย เพราะอาจว่าหวัง คือปรารถนาความไม่ผาสุก คืออยู่อย่างลำบาก ชื่อว่าไม่หวังความปลอดโปร่งจากโยคะกิเลส เพราะอาจว่าไม่หวังความปลอดโปร่งจากโยคะสี่ คือความปลอดภัย ความหลุดพ้น คือหวัง ปรารถนาความวนเวียนที่มีภัยแห่งโยคะสี่เหล่านั้นนั่นแหละ อีกอย่างหนึ่ง พึงทราบเนื้อความในข้อนี้อย่างนี้ว่า ชื่อว่าไม่หวังประโยชน์ เพราะไม่หวังสิ่งเป็นประโยชน์ กล่าวคือ ความเจริญแห่งศรัทธาเป็นต้น และเพราะหวังสิ่งไม่เป็นประโยชน์ กล่าวคือ ความเสื่อมแห่งศรัทธาเป็นต้นเหล่านั้นนั่นแหละ ชื่อว่าไม่หวังความเกื้อกูล เพราะไม่หวังประโยชน์เกื้อกูล อันเป็นอุบายเข้าถึงศรัทธาเป็นต้น และเพราะหวังสิ่งไม่เป็นประโยชน์เกื้อกูล อันเป็นอุบายเข้าถึงความเสื่อมศรัทธาเป็นต้น ชื่อว่าไม่หวังความสบาย เพราะไม่หวังการอยู่สบาย และเพราะหวังการอยู่ไม่สบาย ชื่อว่าไม่หวังความปลอดโปร่งจากโยคะกิเลส เพราะไม่หวังความปลอดภัยใดๆ และเพราะหวังความมีภัย คำว่าการไปร่วมกัน ได้แก่การไปด้วยกัน คำว่าการมาร่วมกัน ได้แก่การมาด้วยกัน คำว่าการอยู่ร่วมกัน ได้แก่ การอยู่ร่วมทั้งในเวลายืนเวลานั่งเป็นต้น คำว่าการทำกิจร่วมกัน ได้แก่ การทำกิจทั้งปวงร่วมกัน คำนี้โยชนาแก้ว่าด้วยอำนาจสัตว์ แต่พึงถือเอากิจที่ได้ด้วยอำนาจของสังขาร ความประจวบกับสัตว์หรือสังขารอันไม่เป็นที่รักนั้น โดยอาจชื่อว่าธรรมข้อหนึ่งย่อมไม่มี ท่านเรียกว่าทุกข์ เพราะเป็นที่ตั้งแห่งทุกข์แม้ทั้งสอง แก่สัตว์ผู้อยู่ร่วมกันกับสัตว์หรือสังขารอันไม่เป็นที่รักเพียงอย่างเดียว ปิยวิปโยคานิเทศ พึงทราบโดยนัยยะตรงกันข้ามกับที่กล่าวแล้ว ในข้อนี้คำมีอาทิว่ามารดา ท่านกล่าวเพื่อแสดงถึงผู้หวังประโยชน์โดยสรุป ในคำเหล่านั้น ชื่อว่ามารดา เพราะอรรถว่าถนอมรัก ชื่อว่าบิดา เพราะอรรถว่าประพฤติรัก ชื่อว่าพี่ชายน้องชาย เพราะอรรถว่าย่อมคบ พี่หญิงน้องหญิงก็เหมือนกัน ชื่อว่ามิตร เพราะอรรถว่าประพฤติรักใคร่ อีกอย่างหนึ่ง ชื่อว่ามิตร เพราะอรรถว่าวางไว้ คือไว้ใจได้ในความลับทั้งปวง ชื่อว่าพวกพ้อง เพราะอรรถว่าเป็นอยู่ด้วยกัน โดยความเป็นอยู่ร่วมกันในกิจที่ควรทำ คำว่าญาติ เพราะอรรถว่ารู้ คือเข้าใจอย่างนี้ว่า บุคคลนี้เป็นคนภายในของเรา ชื่อว่าสาโลหิต เพราะอรรถว่าเกี่ยวเนื่องกันทางสายเลือด ญาติคือคนฝ่ายบิดา สาโลหิตคือคนฝ่ายมารดา อีกอย่างหนึ่ง ญาติคือคนฝ่ายมารดาบิดา สาโลหิตคือคนฝ่ายพ่อผัวแม่ผัว การพลัดพรากจากสัตว์หรือสังขารอันเป็นที่รักแม้นี้ โดยอรรถชื่อว่าธรรมข้อหนึ่งย่อมไม่มี ท่านเรียกว่าทุกข์ เพราะเป็นที่ตั้งแห่งทุกข์แม้ทั้งสองอย่าง แก่สัตว์ผู้พลัดพรากจากสัตว์หรือสังขารอันเป็นที่รักเพียงอย่างเดียว คำนี้ในที่นี้เป็นคำในอรรถกถาทุกแห่ง แต่ควรจะกล่าวว่า วัตถุอันไม่เป็นที่รักและเป็นที่รัก ท่านให้พิเศษขึ้นไปอีกด้วยคำว่า ความประจวบ และคำว่า ความพลัดพราก เพราะสัจธรรมทั้งหลายมีลักษณะเป็นของจริงแท้ พึงทราบวินิจฉัย ในอิจฉิตาลาภนิเทศดังต่อไปนี้ คำว่า สัตว์ทั้งหลายมีชาติเป็นธรรมดา ได้แก่ มีความเกิดเป็นสภาพ คือ มีความเกิดเป็นปกติ คำว่ามีความปรารถนาเกิดขึ้นได้แก่มีตัณหาเกิดขึ้น คำว่าโอหนอได้แก่ความปรารถนา คำว่ามีได้แก่พึงเป็น ข้อว่า ข้อนี้อันสัตว์ทั้งหลายไม่พึงได้ตามความปรารถนา ได้แก่ ความไม่เกิดเป็นธรรมดา ที่มีอยู่ในสาธุชนผู้ละสมุทัยได้แล้ว และความไม่มาแห่งชาติ ที่มีอยู่ในท่านผู้ปรินิพพานแล้ว อันบุคคลปรารถนาอย่างนี้ว่า ขอเราทั้งหลายอย่ามีชาติเป็นธรรมดา และชาติอย่ามาถึงแก่เราทั้งหลายเลย นั้นใด ความไม่เกิดเป็นธรรมดาเป็นต้นนั้น ชื่อว่าไม่พึงถึงด้วยความปรารถนา เพราะเว้นมรรคภาวนา ก็ไม่พึงถึงแม้แก่ผู้ปรารถนาอยู่ และเพราะพึงถึงได้ด้วยภาวนา แม้แก่ผู้ไม่ปรารถนาอยู่ พึงทราบวินิจฉัยในอุปาทานขันธนิเทศดังต่อไปนี้ หากถามว่าอุปาทานขันธ์เหล่านั้นเป็นไฉน อุปาทานขันธ์คือรูป เพราะเหตุนั้นจึงชื่อว่าอุปาทานขันธ์คือรูป แม้ในคำที่เหลือก็มีนัยยะนี้เหมือนกัน อรรถกถา ทุกขสัจจนิเทศจบ